สี่ ร่วมใส่ใจใช้ห้องน้ำ โดยมีข้อปฏิบัติดังนี้คือ หนึ่ง คุณครูประจำวิชาอนุญาตให้นักเรียนออกไปเข้าห้องน้ำครั้งละไม่เกินสองคนต่อห้องเรียน สอง ให้นักเรียนอ่านข้อปฏิบัติในการใช้ห้องน้ำที่ติดไว้หน้าห้อง สาม เข้าแถวเว้นระยะห่างหนึ่งเมตรตามจุดที่ติดไว้ สี่ ใส่รองเท้าแตะที่มีเตรียมไว้หน้าห้องน้ำ โดยฉีดสเปรย์น้ำยาฆ่าเชื้อที่รองเท้าก่อนใส่เข้าห้องน้ำทุกครั้ง ห้า เข้าห้องน้ำโดยปิดประตูให้มิดชิด หก เมื่อเสร็จธุระจากการปัสสาวะหรือขับถ่ายแล้ว ทำความสะอาดและราดน้ำให้สะอาดทุกครั้ง เจ็ด ล้างมือโดยใช้สบู่เหลว ด้วยวิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอน และล้างน้ำให้สะอาด แปด เช็ดมือด้วยกระดาษชำระให้แห้ง แล้วทิ้งลงในถังขยะให้เรียบร้อย และ เก้า ถอดและวางรองเท้าตรงบริเวณที่วางรองเท้าให้เรียบร้อย